สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแช่หวยเด็ด มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้ครับผมได้ค้นหาหยิบเอาแนวทางเลขดังเลขมงคล งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแชร์มาบอกต่อพี่น้องครับ ก่อนผมสินำพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางครับ กะขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นำครับพี่น้องผม เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขในคลิปต่อไปครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวย วี ไอ พี ครับก็สามารถทักไลน์ ส่วนตัวผมมาได้เด้อพี่น้องเด้อมาพูดคุยครับผมในกลุ่มหวย วี ไอ พี มีแอดมินคอยวางแนวทางตัวเลขให้แม่นๆครับสมาชิกในกลุ่มบวกกันทุกมือได้ถอนเงินกันทุกวันครับพี่น้องเอาถ้าพี่น้องท่านใดสนใจกะทักไลน์มาพูดคุยกับผมได้ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องผมมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางเลขดังเลขมงคลชุดนี้กันเลยครับพี่น้อง เป็นอายุ เจ้าคุณพระสินีนาถครับผม ท่านอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ปีครับ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนเลขมงคลก็สิมี ห้าสองแปด หนึ่งสามหก สองโตก็สิมี สองหก กับ สองแปด เด้อพี่น้องเด้อเอาเห็นชอบตรงกันกะบันทึกเซฟไว้ครับพี่น้องผมแล้วก็ข้ามมาเบิ่งแนวทางตัวเลขมงคลชุดนี้ครับพี่น้องผม เลขมงคลวันสำคัญ สิบแปด มกราคมมีอยู่สามวันครับพี่น้อง หนึ่งครับวันยุทธหัตถีครับ สอง วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับผม สาม วันกองทัพไทย วันสำคัญ สิบแปด มกราคมครับถ้าเป็นเลขมงคลก็สิมี หนึ่งแปด แปดหนึ่ง สามตัว หนึ่งแปดหนึ่ง ครับเอานี่คือ เลขมงคลวันสำคัญ สิบแปด มกราคมครับ ส่วนแนวทางตัวเลขมงคลชุดนี้ครับเป็นวันครบรอบวันละสังขารหลวงตามหาบัวครับพี่น้องผม สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อายุ เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด ปีบวช เจ็ดสิบหก พรรษาครับพี่น้องถ้าเป็นเลขมงคลก็สิมี หนึ่งสามศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดหก ห้าห้าสี่ ครับพี่น้องนี่คือเลข มงคลวันครบรอบวันละสังขารหลวงตามหาบัวครับพี่น้องผมเอาเห็นชอบตรงกันรีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องผม แล้วก็มาปิดท้ายด้วยเลขดังชุดนี้ครับ เลขดังโจไบเดนทำพิธีสาบานตน ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องผม ประธานาสหรัฐคนที่ สี่สิบหก ถ้าเป็นเลขครับผมเลขดังกะสิมี สองศูนย์ สี่หก หนึ่งสองศูนย์ สี่เจ็ด นี่คือเลขดังครับพี่น้องผม ผู้คล่ำหมวดการเมือง สี่สิบเจ็ด ปี เอาบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ สี่เจ็ด เลขสวย สี่หก ก็เลขงามครับพี่น้องผม เอาเห็นจอบตรงกันบันทึกเซฟไว้ พี่หน้าเบิ่งนำครับพี่น้อง หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อหมานหมานมีโชคมีชัยในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม